เพื่อนๆคิดว่าการทำแอนิเมชันสักเรื่องเป็นเรื่องที่ยากไหมครับ แน่นอนล่ะ ต่อให้ไม่ได้อยู่ในวงการแอนิเมชันแบบจริงจัง เป็นเพียงแค่ผู้ชม ก็คงจะพอรู้ว่ามันยากเอาเรื่องเลยใช่ไหมล่ะครับ เพราะการจะสร้างผลงานแอนิเมชันขึ้นมาสักเรื่องหนึ่ง จากจุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดสุดท้าย ก่อนที่จะนำมาออกฉายในโรงภาพยนตร์ หรือสตรีมให้เราได้รับชมกันในแพลตฟอร์มต่างๆ มันมีหลายขั้นตอนมากๆ และในแต่ละขั้นตอนก็ไม่ใช่ว่าจะใช้เวลาแป๊บๆเสร็จนะ ทั้งงานเขียนบทที่ต้องวางเส้นเรื่องหรือปมต่างๆให้น่าสนใจ และดูแตกต่างจากเรื่องอื่น รวมไปถึงงานเสียงที่ก็ไม่ได้มีแค่งานพากย์ให้กับตัวละครเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึง Music and Sound Effects อีกด้วย ซึ่งดนตรีมันมีผลต่ออารมณ์เป็นอย่างมากนะครับ หากว่าภาพยนตร์หรือแอนิเมชันเรื่องไหนที่ไม่มีดนตรีประกอบแล้วล่ะก็ มันก็เหมือนกับผลงานนั้นๆ ขาดไกด์นำทางอารมณ์คนสำคัญไปเลยล่ะ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คืองานภาพครับ ทั้งการออกแบบตัวละคร การออกแบบฉาก background ต่างๆ เพื่อใช้ในการสร้าง storyboard รวมไปถึงการทำให้ภาพที่นิ่งๆ ทื่อๆ นั้น สามารถเคลื่อนไหวได้ในขั้นตอนต่อไป ซึ่งตามคอนเซปต์ของแอนิเมชันเลยครับ การทำให้ตัวละครในจินตนาการนั้นเคลื่อนไหวได้ราวกับใช้เวทมนต์ เป็นเสน่ห์ที่น่าสนใจสำหรับคนดูอยู่แล้ว ซึ่งถ้าหากเราย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ในตอนที่วงการแอนิเมชันยังไม่ได้มีเทคนิค หรือโปรแกรมอะไรที่สามารถเนรมิตผลงานให้ออกมาอลังการได้แบบในปัจจุบันนั้น พวกเขามีเทคนิคอะไรในการผลิตแอนิเมชันกันบ้างนะ วันนี้เราจะขอยกตัวอย่างเทคนิคหนึ่ง ที่หลายๆ คนคงมีโอกาสได้เห็นงานภาพเคลื่อนไหวแบบนี้กันมาบ้างแล้ว ส่วนตัวอย่างที่ดูคุ้นหูคุ้นตาสุดๆ ก็ต้องยกให้กับเรื่องนี้เลยครับ
ไปแล้วเนี่ย
ไม่นะเดี๋ยวฮะ ผมเรียนรู้ได้นะ ขอร้องล่ะผมอยากทำ ผมอยากฉลาดทัน
ชาวเดอร์การ์ตูนที่สนุกครบรส สมกับคอนเซปต์การทำอาหารจริงๆ และความแปลกหูแปลกตาของการ์ตูนเรื่องนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องลวดลายบนเสื้อผ้าของชาวเดอร์ ที่เวลาเขาเดินหรือวิ่งก็ดูเหมือนว่าลวดลายนั้นจะเคลื่อนไหวตามเขาไปด้วย เราอาจจะเห็นเหมือนว่ามันขยับตามเขา แต่ความจริงแล้วมันอยู่นิ่งๆของมันเฉยๆนั่นแหละครับ สิ่งที่ขยับก็คือตัวละครชาวเดอร์เท่านั้น เทคนิคนี้เรียกว่า unmoving plaid ซึ่งเกิดจากการหาหนทางในการประหยัดเวลาในการวาดลวดลายบนเสื้อผ้าของตัวละคร อย่างที่เรารู้กันว่าหนึ่งในงานหินของนักวาดการ์ตูนคือลวดลายบนเสื้อผ้าของตัวละครนี่แหละ บางลายก็วาดยากและใช้เวลานานมากๆ animator บางคนต้องนั่งวาดทีละหลายๆเฟรม ในเวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีของการ์ตูน นั่นจึงทำให้งานล่าช้าและสูบพลังชีวิตแบบสุดๆ เทคนิคนี้จะแก้ปัญหาสำหรับการต้องนั่งวาดใหม่ทุกเฟรม ให้จบได้ในรวดเดียว โดยการวาด pattern ที่จะใช้เตรียมไว้ก่อน แล้วใช้การซ้อน layer บวกกับเทคนิคการตัดเจาะเข้ามาช่วย ผลที่ได้ก็ออกมาแบบนี้ครับ
Okay.
เทคนิคนี้ช่วยตัดปัญหาที่ animator จะต้องเสียเวลาวาดลายนี้หลาย ๆ ครั้ง เพราะเมื่อใช้เทคนิคดังกล่าว ไม่ว่าชาวเดอร์จะเดินไปไหน หรือทำอะไรก็แล้วแต่ ลวดลายนี้ก็จะตามเข้าไปทุกที่ เพราะความจริงแล้วมันก็เหมือนติดอยู่กับชาวเดอร์ตลอดเวลานั่นแหละครับ เป็นยังไงบ้าง น่าสนใจใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าถามถึงการ์ตูนที่ใช้เทคนิคนี้ ทางฝั่งอเมริกาคงจะพูดถึงชาวเดอร์เป็นเสียงเดียวกันอย่างแน่นอนแล้วถ้าเป็นทางฝั่งบ้านเราบ้างล่ะ พอจะนึกถึงเรื่องอะไรออกบ้างครับ เรานึกออกเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือชินจังจอมแก่น เพื่อนๆลองทายดูซิว่า ตัวละครไหนที่ใช้เทคนิคนี้บ้าง ใช่แล้วครับ ตัวละครครูหัวหน้าแก๊งก็ใช้เทคนิคนี้เหมือนกัน โดยชินจังเป็นหนึ่งในไม่กี่เรื่องที่เราได้เห็นการใช้เทคนิคนี้ของการ์ตูนฝั่งเอเชีย แถมยังใช้อยู่จนถึงปัจจุบันเลยด้วย ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเทคนิคที่ worldwide อยู่นะครับเนี่ย ไหนมีเรื่องอะไรที่ใช้เทคนิคนี้อีกบ้าง คอมเมนต์บอกเราและเพื่อนๆเอาไว้ด้วยนะครับ
นี่ไงอย่างที่บอกเลยใช่ไหมล่ะ
ในปัจจุบันกระแสของเทคโนโลยีได้ไหลผ่านกาลเวลาอย่างรวดเร็ว มันส่งผลให้บางอย่างก็มาไวไปไว แต่สิ่งที่ตามมากับกระแสเวลานั้นด้วย ก็คือการเติบโตของอุตสาหกรรมการ์ตูน เด็กรุ่นใหม่ไฟแรงที่พกความ create มาแบบเต็มพิกัด รวมไปถึงเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าไปอย่างมหาศาล ความก้าวกระโดดนี้ทำให้คำว่าเทคโนโลยีล้ำสมัย ดูเป็นคำที่ธรรมดาไปซะแล้ว เมื่อพูดถึงความก้าวหน้าและการเติบโตของวงการแอนิเมชันทุกคนคงคิดว่าสมัยนี้ โปรแกรมสำหรับการสร้างแอนิเมชันต่างๆ มันคงจะช่วยทุ่นแรงเหล่า animator ให้ทำผลงานได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับก็แหงละครับ มันต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว และนั่นหมายถึงผลงานที่จะออกมาดูสมจริงมากขึ้น หรือออกมาเป็นแนวแฟนตาซีเหนือจินตนาการมากกว่าเดิมก็ทำได้ ซึ่งแอนิเมชันแบบนี้แหละครับ ที่ถูกใจแฟนๆ แบบปฏิเสธไม่ได้เลย ในปี 2018 ที่ผ่านมานี้ มีแอนิเมชันเรื่องหนึ่งที่แหวกขนบการทำแอนิเมชันสมัยใหม่ และเรื่องที่เรากำลังพูดถึงก็คือ Spider-Man Into the Spider-Verse สุดยอดการ์ตูนแนวฮีโร่ของ Marvel
How many more spider people are there?
Hey, fellas.
This could literally not get any weirder.
ซึ่งต้องบอกเลยว่างานภาพของแอนิเมชันเรื่องนี้พิเศษมากๆ โดยการวาง character 2 จุดต่อฉากหลัง 1 เฟรม แทบจะทุกช็อตตลอดทั้งเรื่อง ทำให้ภาพออกมาดูแปลกตา ยิ่งถ้าได้ดูแบบลดความเร็วลงแล้ว ก็จะเห็นได้ว่าลักษณะการเคลื่อนไหวของตัวละคร ดูกระตุกกระตุกแปลกๆ ใช่ไหมล่ะครับ แต่เมื่อนำมาวางอยู่ใน footage เดียวกันแล้ว มันทำให้ Spider-Man Into the Spider-Verse มีเอกลักษณ์ และน่าสนใจอย่างที่เราได้เห็นในแอนิเมชันนั่นแหละ และด้วยความทุ่มเทของทีม animator ทุกคน ในการวาดภาพด้วยมือเป็น Pop-up Art ผสมเข้ากับ CGI ได้อย่างอัศจรรย์ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ที่จะทำแบบนี้ นั่นทำให้ Spider-Man Into the Spider-Verse ใช้เวลาในการสร้างนานกว่าแอนิเมชันเรื่องอื่นๆ เป็นเท่าตัวเลยล่ะ อีกทั้งในแอนิเมชันเรื่องนี้ยังใช้เทคนิคการแบ่งช่องในการเล่าเรื่องของบางฉาก เพื่อให้แฟนๆ ได้กลิ่นอายความเป็น comic รวมถึงการวาด Pop-up Art เพื่อคงความเป็นหนังสือการ์ตูนเอาไว้ ซึ่งนี่แหละครับ คือเหตุผลที่ Spider-Man Into the Spider-Verse เป็นแอนิเมชันที่ดีที่สุดในปี 2018 การันตีด้วยรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยม และกวาดรางวัลอื่นๆ อีกเพียบ แถมให้สักนิดกับ fun fact ของ Spider-Man Into the Spider-Verse ในฉากที่ Miles กำลังมึนงงกับการมาถึงของปีเตอร์บีพาร์เกอร์ ฉากนี้เราจะได้เห็นใครบางคนกำลังส่องไฟมาที่เขา เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ไหนละคน หายังไงก็หาไม่เจอหรอกครับ เพราะความจริงไม่มีคนส่องไฟใส่เขาหรอก ทางผู้สร้างไม่ได้ animate ตำรวจขึ้นมาตั้งแต่แรกแล้ว ในซีนนี้มีแต่ไฟฉายล้วนๆเลย แหม สงสัยพี่แกคงเอาเวลาไปทำส่วนอื่นหมดแล้วมั้ง ฟังมาถึงตรงนี้ก็ทำให้เราได้รู้ว่าเทคนิคการ animate ของแต่ละเรื่องไม่ธรรมดาเลยนะครับ แถมยังมีเอกลักษณ์ทำให้มันน่าจดจำกว่าเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคของเรื่องชาวเดอร์หรือจะเป็นเทคนิคแบบ Spider-Man Into the Spider-Verse ก็ล้วนแล้วแต่จะทำให้มันดูมีคุณค่า และน่าจดจำด้วยกันทั้งนั้น ถึงแม้วันเวลาจะผ่านไปนานสักแค่ไหน ผู้คนก็ยังหลงไหลในความคลาสสิกอยู่ดี เทคโนโลยีอาจพาเราไปได้ไกลสุดลูกหูลูกตา ทำให้เราได้เปิดโลกใหม่อยู่เรื่อยๆ แต่ความเก๋าก็ยังคงยืนหนึ่งเสมอ ดังคำกล่าวที่ว่า old but not obsolete จริงไหมล่ะครับ